นารูโตะที่โดนเปลวไฟเผา เขาก็พุ่งขึ้นมาชกหน้าซาสึเกะ โดยที่เปลวไฟทำอะไรเขาไม่ได้เลย แรงต่อยของนารูโตะไม่มีผลต่อซาสึเกะ เขายังไม่ได้งัดเนตรวงแหวนออกมาใช้เลยด้วยซ้ำ ซาสึเกะก็โจมตีนารูโตะจนตกลงไปข้างล่าง เขาโยนกระเป๋าคืนให้นารูโตะ ซาสึเกะขี่หลังอิทาจิเดินกลับบ้านผ่านสำนักงานใหญ่ของกองกำลังตำรวจโคโนฮะ สงสัยว่าทำไมถึงใช้ตราประจำตระกูลอุจิวะแทนสัญลักษณ์ของกองกำลังตำรวจ อิทาจิก็เล่าให้ฟังว่า เพราะผู้ก่อตั้งคือตระกูลอุจิวะรุ่นแรก ตระกูลอุจิวะได้คอยปกป้องดูแลความสงบสุขของหมู่บ้านมาตั้งแต่สมัยก่อนโดยตลอด ถึงตอนนี้ตระกูลอุจิวะจะมีขนาดเล็กลงไปแล้วก็ตาม ผู้ปราบปรามอาชญากรรมที่นินจาเป็นคนก่อได้ ก็คงมีแต่นินจาผู้เก่งกาจมากกว่าคนร้ายเท่านั้น คุณพ่อรออยู่ที่หน้าประตูมีเรื่องจะคุยด้วย พ่อชมอิทาจิว่าฝีมือก้าวหน้ามาก เพียงแค่ครึ่งปีหลังจากเลื่อนขั้นเป็นจูนิน ภารกิจในวันพรุ่งนี้พ่อจะตามไปด้วย แต่อิทาจิขอล้มเลิกภารกิจในวันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้เขาจะไปพิธีปฐมนิเทศที่โรงเรียนของซาสึเกะ พ่อก็เข้าใจ พ่อจะไปโรงเรียนเอง พ่อเองก็คาดหวังในตัวซาสึเกะเป็นนินจาที่ยอดเยี่ยมเหมือนพี่ชายซะนะ สิ่งนี้ทำให้ซาสึเกะต้องหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆ มากกว่าคนอื่นเสมอ แม้ผลการสอบของซาสึเกะจะยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่พ่อก็ไม่ชมเลยทำดีให้ได้ตลอดแบบนี้ แล้วกลายเป็นนินจาที่ยอดเยี่ยมแบบพี่ซะ ทั้งๆที่ซาสึเกะอยากให้พ่อพูดว่าสมกับเป็นลูกพ่อเลยแท้ๆ ขณะที่พี่น้องนั่งคุยกันอยู่นั้น ก็มีแขกมาหา3คน เรื่องที่เมื่อวานมีคนที่ไม่มาเข้าร่วมประชุมอยู่2คน หนึ่งในนั้นก็คืออิทาจิ และอีกคนก็คือชิซุยที่กระโดดลงแม่น้ำนาคาโนะฆ่าตัวตายไปเมื่อคืน คนที่อิทาจิเคารพเหมือนพี่ชายแท้ๆ ทั้ง3คนสงสัยในตัวอิทาจิว่าเป็นฆาตกร ทำให้อิทาจิฉุนพุ่งไปโจมตีคนทั้ง3จนล้มลง ยึดติดอยู่กับองค์กร ยึดติดกับตระกูล แถมยังยึดติดกับชื่อเสียง มันเป็นสิ่งที่จำกัดตัวเอง และเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่ใช้ตัดสินระดับของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่โง่เขลาที่คอยเกลียดและหวาดกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้จัก จนพ่อต้องมาหยุดเอาไว้ อิทาจิจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะเอาแต่ยึดติดกับอะไรที่มันหยุมหยิมอย่างเรื่องของตระกูล จนมองข้ามสิ่งสำคัญอันแท้จริง ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันไม่มีทางที่จะถูกปิดกั้น ให้อยู่ในขอบเขตของลางสังหรณ์และจินตนาการตามกฎระเบียบได้หรอก ซาสึเกะตะโกนให้พี่ชายหยุดได้แล้ว เขาก็ได้สติ ก้มลงขอโทษสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมหลายอย่างทำให้คุณพ่อใจอ่อน เรื่องของอิทาจิเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบจับตาดูเอง อิทาจิก็มองหน้าน้องชาย นารูโตะหยิบกระเป๋าตัวเองขึ้นมา ซาสึเกะเริ่มใช้เนตรวงแหวน แล้วตอนนี้ก็จบลง